สิ่งที่กำลังตามหาก็คือเทรนยังเป็นขาขึ้นจะรับเท่าไหร่ได้บ้าง สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็นรับแรกครับ เดี๋ยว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 มาเจาะให้แบบ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อย นี่เป็น เอส หนึ่ง นี่เป็น เอส สอง เป้าหมายครับ สองพันห้าร้อย เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ แต่จะอยู่ไหม คำถามคือจะเอาอยู่ไหม ไม่รู้ ถ้าเอาไม่อยู่ไปไหนล่ะ ก็ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อย ถ้าไม่อยู่ เดี๋ยวไปเจอกันรับวีครับเดือนนึง นะ เพราะแล้วก็มีอยู่แค่นี้ แค่นี้ อ้าว แล้วอย่างนี้ ไม่ไล่รับกันตายกันเหรอ ก็บอกแล้วไง ถ้าไม่กลับตัวก็ไม่เล่น นั่นคือทางรอด ถูกไหม คือผมบอกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อย เป็นแนวรับ ไม่ได้หมายความว่าจะรับอยู่ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเข้าไปรับ แนวรับไม่ได้หมายความว่าคุณให้คุณเข้าไปรับทันที แต่เป็นแนวเป็นโซนที่จะต้องคอยหาพฤติกรรม ดูความน่าสนใจ ดูสัญญาณการกลับตัว ดูอะไรต่างๆ นานา ว่ากลับตัวได้ไหม สุดท้ายท้ายสุดมันจะวนกลับมาที่กลับตัวได้ไหม สี่ชั่วโมงกลับมาขึ้นไหม ถูกไหม มันไม่ได้หมายความว่า อุ้ยบังคับจะต้องซื้อนะ ถ้าไม่ซื้อไม่ขายแล้ว ไม่ใช่ ก็ไปสังเกตพฤติกรรม เพื่ออะไรครับ ถามว่าบางคนบอก เอ้ย แนวรับก็เข้าไปรับสิ ไปช้อนเลยนะ ทำเหมือนคุณป้อนะ ตรงไหนรับก็สู้ทุกไม้ เออ แล้วก็ลากไปนะ เหมือนก่อนหน้านี้ช็อตมา ช็อตตลอดทางนะครับ <laughs> คุณป้อบอก โดนอีกแล้ว <laughs> เออ คือถามว่าทำได้ไหม มันก็เอาตามพิจารณาแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมเอง ผมมองว่าถ้ามันลงมาแล้วมันไม่กลับตัว เดี๋ยวมันไหลลงมาได้ปะล่ะ ได้ มันไหลลงมาตรงนี้ก็ได้ เพราะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่คุณจะเข้าไปรับแล้วมันไหลต่อ ก็ควรที่จะดูให้มันกลับตัวขึ้นมาก่อน แล้วค่อยมาเล่นจริงจัง เออ เป้าตั้ง สองพันห้าร้อย แหมจะตั้งฐานกลับตัวสักประมาณร้อยเหรียญก็ไม่เป็นไรหรอก นะก็ไม่เป็นไรหรอก มันจะตั้งฐานสักร้อยหนึ่ง แล้วขึ้นไปเอาสองพันห้าอุ้ยระยะเล่นเยอะแยะ ถูกไหมตั้งสองร้อยเหรียญอ่ะอ่ะสมมติตั้งฐานเนี่ยลงมาสองพันสองร้อยเนี่ยแล้วตั้งฐานสักร้อยเหรียญอ่ะให้กรอบไว้สองพันสามอย่างเงี้ย สองพันสองถึงสองพันสามตั้งฐานจากสองพันสามขึ้นไปถึงสองพันห้า สองร้อยเหรียญเล่นไม่พออีกเหรอพอแล้ว แต่ให้มันชัวร์เถอะ ให้มันกลับตัวชัวร์ๆแล้วพร้อมวิ่งอ่ะแล้วไปไล่ราคาตอนที่มันจะวิ่งขึ้นสองร้อยเหรียญดีกว่า ถูกไหมดีกว่าคุณไปรับแล้วมันมันไม่อยู่แล้วมันไหลลงไปแบบนี้โดนลากเปล่าๆแล้วก็ไม่รู้จะจบตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ดีไม่ดีมันอาจจะไม่ขึ้นไฮแล้วก็ได้ ถูกไหม เออเพราะฉะนั้นถามว่ามันคือการลดความเสี่ยงที่คุณจะต้องไปรับตามรับลงรับลงรับลงรับโดนลากไม่เลิก นะครับ นั่นคือโซนที่ต้องบอกว่าน่าสนใจที่ผมเองก็ต้องบอกว่าเออก็อยากได้แหละแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ก็ต้องต้องทำใจนะครับมันอาจจะไหลลงมานี่ก็ได้ สองหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ค่อยตั้งฐานค่อยฟื้นค่อยอะไรก็ได้ นู่นน่ะปลายปีนู่นน่ะ นะ ฝากไว้นะครับฝากไว้นะเพราะนั้นตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการพักนะครับยังไม่รู้พักนานพักเยอะพักอะไรยังไงนะมันอาจจะพักแบบนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสี่เดือนเนี่ยถามผมถามหน่อยสี่เดือนเนี้ยไปไหนไหมไม่ไป เห็นไหมเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบตั้งแต่สองพันแปดสิบโลที่สองพัน กลมๆเลยอ่ะ เห็นไหมร้อยเหรียญเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยเหรียญ สี่เดือน เอาสี่เดือนกับสี่ร้อยมารวมกันสี่เดือนอยู่ในกรอบเท่าไหร่หนึ่งร้อยเหรียญเห็นไหมไม่ไม่ใช่ร้อยเหรียญร้อยประมาณ สองร้อยเหรียญอ่ะ เพราะว่ามันสองแปดไงกับสองพันสองร้อยเหรียญ เนี่ยอยู่แค่เนี้ย สี่เดือน เพราะฉะนั้นมันจะทำอีกได้ไหม อ่ะสมมติตอนนี้ประเมินดูจากคร่าวๆเนี่ยน่าจะอยู่สักสองพันสาม สองพันสามสองสองพันสามห้าสิบอ่ะอ่ะผมให้ตรงนี้ละอ่ะ อาจจะอยู่ตรงเนี้ย สองพันสามห้าสิบถึงสองพัน อาจจะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ไหมกว้างไปไหมกว้างไปอ่ะสองพันสองอ่ะสองพันสองอ่ะสองพันสองกับนี่ตรงนี้ อาจจะไปแบบนี้เรื่อยๆได้ไหมอ่ะให้ฐานนี่เลยให้ฐานฟิโบนัชชีสองพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะกับตรงนี้ ไปเรื่อยๆได้ไหม ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญในกรอบนี้ สี่เดือนแบบที่เคยทำได้ไหม ก็เป็นไปได้ ถูกไหม เออเพราะนั้นมันมันมันไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ